เครื่องวิดีโอ ได้ละ
ใช้เบตาดีนเข้มข้นทำความสะอาดนะฮะ รอบแผล ด้านนอกก่อนแล้วค่อยไปทำด้านใน
ต้องใช้น้ำเกลือล้างไหม
ล้างก็หรือไม่ก็ได้ครับเนี่ยเพราะตรงนี้มันเป็น
ใช้น้ำเกลือล้างก็ได้หรือไม่ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็เช็ดให้แห้ง แล้วเช็ดให้แห้ง
ไอ้ที่เหม็นนี่คือเหม็นฉี่เขานั่นแหละนะ
ใช่ฉี่อับ
ฉี่อับ
กระดูกนี่เขาเสมอกันกับแผลนี่ก็เลย ต้องทำใจนิดนึง
แย่
แล้วไม่เจ็บแต่แผลแดงนี่คือสด ดีกว่าวันนั้นเยอะครับวันนั้นจะไม่ไม่สวยเลยแผล แล้วก็ใส่ยาเหลืองครับ อันนี้ต้องลองสามแผ่นนะฮะลองด้านล่างนี่ฮะ แล้วกัดออก
เขาชอบกัดใช่ไหม
ใช่ครับ
ใส่คอล่าไม่ได้เลยเหรอ
โอ้เห็นผู้ช่วยบอกไอ้นั่นเลยเขาจะไม่ยอมเลยฮะ
ถ้าใส่คอล่ามันจะดีเนาะ
อ่าน้องเขาไม่ยอมครับ
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ได้มันจะดีมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่เขาให้ทำทุกวัน สบายสบาย
ก็ไม่ต้องไม่ให้แผลอกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าต้องเปลี่ยนทุกวันอ่ะแต่ว่าน้องเขาฉี่ต้องต้องทำอย่างนี้ทุกวันอ่ะ
ฉี่ทำวันละสองหนก็ได้นะ
ก็จะช่วยได้ ครั้งเดียวพอครับ
ทำแผลครั้งเดียวพอเลย
ครั้งเดียวพอ
เพราะที่
สองคนจะให้ไม่มีเวลาหลัง
เพราะที่บ้านเนี่ยเคยมีหมาพิการไง แล้วตรงคอมันเป็นหลุมยังกับลูกชิ้นเนี่ยนะ
ครับ
ทำเช้าเย็นนะ แผลตื้น
ทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับ
แต่เคยเห็นหมาขาขาดอย่างนี้นะข้างถนน
นะครับ
เออมันทำไมตามธรรมชาติของมันนี่มันรักษาของมันเองได้เลยนะ
อืมครับ
มันไม่ได้มาหาหมอเลยนะ
อ่า
แต่ว่าพอผลสุดท้ายแล้วขาข้างนี้ของเขาอ่ะ
มันติดเชื้อมากขึ้นอ่ะ
มันไม่มันหายเลยอ่ะแล้วมันก็เดินได้มันก็ใช้ขานี่เดิน
อ่า
แล้วนี่เขาจะเจ็บไหมเนี่ยถ้าเขาใช้นี่เดิน
อืมไม่เลยฮะ ใช่ต้องเป็นชีวิตของเขาแล้วครับ
อ๋อเขา
ชินแล้วใช่ครับ
เคยชินแล้ว แต่ว่าเขาใช้เดินสามขาได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณหมอคะเราอยากจะวัด ความยาวคือถ้าเกิดเราจะไปทำไอ้รองเท้าให้มัน
จะวัดเหรอ
อืมมีอะไรมาวัดไหม วัดกันเลย เผื่อก่อน เผื่อบางทีสามารถทำอะไรได้ ร็อกกี้ มันดุเนาะ
ไม่ทำทุกวันเขาก็
อ๋อถ้าสมมติว่าเคยชินแล้วเขาก็ไม่ดุ
เขาก็ให้ทำทุกวันเขาอยากให้ทำด้วยซ้ำ
<laughs> มันชอบอยู่กับคนสิ แล้วไอ้เจ้าเสมาล่ะเป็นไงบ้าง
เสมาเห็น
ขา
ขาไม่มีอะไรครับแต่ว่าเห็นบอกฉี่เป็นเลือดวานดูให้ก็ไม่มีอะไร
อ๋อ
นะครับเดี๋ยว
ไม่ได้เป็นในพยาธิเนาะ
ใช่เพราะว่าถ้าเมื่อวานฉี่เป็นเลือดจะฉีดยาให้อยู่แต่ว่าดูแล้วฉี่แค่เข้มเฉยๆครับ
อ๋อฉี่เข้มเฉยๆนะคะ
ก็หมาจรฝากเขาคงคิดเท่าตัวนี้แหละครับ คิดเท่ากันนั่นแหละ นี่ครับเสร็จแล้ว ก็จะทาน
อันนี้เป็นเพราะว่าฉี่เขาใช่ไหมฉี่ก็จะไหลตลอดเวลาแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับเป็น ใช่ครับ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นนี่ให้เขานอนกับกองทรายก็ดีนะ เพราะก่อนมานี่เขานอนกับกองทรายนะคะคุณหมอแต่ก่อนเขามีสี่ขา แล้วพอดีเอาไปฝากไว้อีกที่หนึ่งก็เลยต้องถูกตัดขาไปทีละนิดทีละนิด
อืมมันจู
จูเป็น
จูมันสีเสียดสีฮะ
จูซิซิ
ก็เป็นครับ
ถ้าอย่างนั้นนะใส่ให้เขานอนกองทรายดีกว่า เหมือนเดิม
ต้องลองดูครับว่าถ้า
เพราะนอนกองทรายฉี่มันจะหยดเข้าทรายตลอดเวลานะคะคุณหมอมัน
นี่ก็ทำให้แห้งแล้ว
มันมันจะไม่มันจะไม่มีการแบบ ขังของฉี่
เขาก็เห็นไหมมีความสุขเพราะว่าเขา
ดื้อ เขาชอบนะ
ทำทำให้ไงอืมถ้าเรา
อ๋อเขาชอบให้คนจับตัว
ไม่ดูแลเลย
เหงา
เขาใจนั่นแหละเครียดเขาอะ
เครียดใช่ไหมแต่ถ้าจับเขาตัวเขาอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกผ่อนคลาย
ใช่ อ่าใช่ครับ เนี่ยทุกวันทำแค่นี้ครับเสร็จแล้ว
รู้สึกว่าฟันเขาจะผุนะเป็นเพราะกินยามากไปไหม
มีหินปูนครับหินปูน
อ๋อหินปูน
เสร็จแล้วครับเนี่ยทุกวันทำแค่นี้ครับ
อ๋อ
เนี่ยชอบกัดออก น้องขอบคุณนะลูกเออนั่นแหละ
คุณ
ตัดเล็บให้หน่อย
อ่ะ ใส่ก่อนส่งขึ้นเครื่องนี้ต้องนั่น
อีกเล็บนึงตัดเล็บอีกเล็บนึงเออ
เดี๋ยวต้องเอาเสมา
ถ้า เจ้าของมาดูก็จะได้เห็นว่าโอเค
ค่ะพอดี
แต่มันสดก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยแดงๆ
ค่ะ จบการบันทึก ขอจับหน่อยสิ
จับได้ <laughs> ไม่ดุ
ไม่ใช่หมานี่